เจ้า เอาจานเดียวกันแล้วกัน
เอาเห็นกะ
จะกินน้ำก็
เออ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 ขับดีๆนะ ขับดีๆ เออแม่ตื่นมาปุ๊บละโอ้ เออมันหันกระเดียมันมาหันกระเดียมันหันแล้วมันอ้อนไปเด้อ
อ่ามาเจอเพื่อนเลยเยอะแยะเลย
โอ้ เป็นวิ่งกันฮะนะ เป็นวิ่งกัน
ออกกำลังกับครับแม่ซุปเปอร์แมน
เออเก่งจังเลยเออ
แม่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เก่งจังเลยแล้วเพิ่นออกกำลังกายเป็นเดินนะถาม
ซุปเปอร์แมนเดินแล้วนะฮะ ฮะ ฮะเอาน้องน้องกับอ้ายกี่ขวบแล้วเหรอ
นะ เป็นเดินนะนะ
ไปกี่เดือน
นะเต้าเดียว
อ๋อ
เออ ไล่ๆกัน
ไล่ๆกัน
แก่ละดีหน่อยแก่ละเดือนแก่ละดีเดือนพฤศจิกาดีธันวา
แก พฤศจิกา ทำมันเกิดกุมภา
ดีธันวา
มันแก่ไปห้าหกเดือนอยู่
อืม ไปขาดเด็กหญิง
แข็งแรงแล้วทำทำไปไหม ทำไปออกเดินเหมือนไหมเหมือนเพื่อนไหม
โอ้เก่งนะ เออ
ทำไปละรถนักเขาจะเข้าบ้านเราละ
อืมรถนักเนี่ย
รถเยอะปะ รถเยอะนะ รถเยอะจะทำไปแค่ เอาเข้าบ้านเราดีกว่าเนาะ กลากันนี่แหละอิ่มใจเนาะ
อื มเออ
สุขดี
ฮะคนได้เป็นผู้หญิงผู้ชายละ
อ๋อ
น่าจังแต่น้อยนะนะขาวมันรถเลย
เออ เขาจะรับแต่
อืมเขาจะรถก็จะได้ไหม
คุยกันออกตักอะ น้องขวบไปพฤศจิกา
ไปดีจับดีๆนะคะขับดีๆนะ
ธันวามกรากุมภาโอ
ขับดี้ๆนะ
แกเหลือทำไปสามเดือน
ขับดีๆนะไปไปบ้าน
ไปออกกำลังนี่ฮะ เดี๋ยวเนี่ยย่าออกก็เธอเขาออก ย่ากับยายออกกำลังก็ว่าเธอเขาออกกำลังนี่ วันนี้หนูดีเก่งมากยอมทำทุกอย่าง
วันนี้ยอมหมดอะเอาลูกบอลไปกับฮือทามเล่น
อีหก
หนูดีจะไปไหนคะ จะไปไหนบอกแม่ก่อน
เตะ ไป
จะไปไหนบอกคุณแม่ก่อน ใครตดอ่ะ
หนูดี
นี่ตดเหรอ ไม่เหม็นจังเลย ตดทำไมเนี่ย
กดใช้แม่
ตดใส่แม่ทำไมอ่ะ ตดตรงไหนบอกแม่สิ
ตดตรงฉีกค่ะแม่
ตดใส่ขาแม่ อึหรือเปล่า อึหรือตด
ไม่ใช่ฉีก
ขี้ไหม
ไม่ใช่
ไม่ขี้แค่อึเฉยๆใช่ไหม
ไม่ใช่
อึเฉยๆเหม็นไหม
แม่เหม็น
เหม็นสิ มันดีอึเหม็นมากเลย
ตัวหลัง
โอ้จะไปไหนเนี่ย
มันมันจะดูเลยอ่ะ
มันจนตูนเลยอ่ะ แล้วหนูดีจะไปไหนอ่ะ ว้าไปไหนอ่ะ
อืม
ว้าจุ๊บจุ๊บ <laughs> จะไปไหนอ่ะ
ไม่ปวดแล้วไม่ได้ปวดแล้ว
<laughs> ไปไหนบอกคุณแม่สิ
ไปหานานค่ะแม่
แล้วทำงานที่ไหนอ่ะ
ที่โดตัสค่ะ
ไปขี่รถตัดเลยเหรอ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บาย
ไหนคะ
เราอยากจะซื้อของอ่ะบ้ากุย
ซื้อของไหนคะลูก
ซื้อของมาดูตรงนี้นี้โน่นโน่นเดี๋ยวนี้อ่ะแม่
อืม ซื้อของที่ไหนตรงไหน
ซื้อตรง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 นี้อ่ะแม่
ไปซื้อของอยู่ตรงนี้ จะไปเที่ยวไหนบอกแม่สิ
ไปแค่มือตา
ไปเที่ยวโลตัส ใครจะพาไป
และช่าง
ไม่ชอบนี่ แม่นปะ
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
นาส้มไม่ได้พาไปโลตัส
ไม่ใช่ไม่อยาก มันมัน
<laughs> <laughs> นี่อย่างนะ
หวานมุมไปลายตั้งมุมไปมันอย่างนั้นประมาณ
เออ
ตั้งลายตั้ง
ไม่ถ่ายวิดีโอกับถ่ายสตอรี่กัน
อาจารย์
ตั้งใคร ร้านอื่นผมมีเอาวะไอติมมาอย่างลง
นี่คือได้
เดลี่เหรอ
ตั้งแต่
นี่เหมือนกัน
แล้วข้าวข้าวข้าวอันเดิมผมมีแล้วมีก้ากาแฟเหรอ
เลขอะไร มันมีข้าวก๋วยเตี๋ยว
แม่แม่
ไอติมเนี่ยเนาะ
เมนู อย่างไอติมอย่างสักอย่างเดี๋ยวร้อยเก้าบาท
อันนี้โทษอย่างนี้ก็
นี่หวานกับแม่เหรอ
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
อร่อยไหม
อืมอร่อยแน่เลยอ๋ออร่อยจัง
เอาหนูดีขยับหน่อยนะคะเดี๋ยวลองตกเดี๋ยวว่าขยับให้นิดนึง อืมเดี๋ยวว่าขยับ
ถ้าดูจับตอนนี้เลยนะ
อ่ากินเลยค่ะ กินเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ไอ้ขอได้คืออะไร อันนี้คืออะไรโดยนี่คืออะไร
อ่ารีวิวซินี่คืออะไรคะ
นี่คือดูเช้าของยายค่ะ
โทรศัพท์ของยายเหรอนี่คืออะไรอีกอ่ะเล่นยังไงบอกแม่สิ
นี่แหละ
เล่นอย่างนี้เล่นยังไงนะ
นี่แหละ
เอาแบบนี้อ่ะเขาคุยยังไงคุยโทรศัพท์ไง
ฮะ
ฮัลโหลมันคือโทรศัพท์
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลอ่ะรีวิวสิ
เป็นแม่
หนูดีเป็นแม่เหรอแม่ก็เป็นหนูดีเนี่ยเห็นไหม โอ้ <laughs> ไม่จกขโมยจมูกอะเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งนี่มาก่อน <laughs> อ๋อหนูดีจ๋าเออเออ
โอ้
นี่ไข่เนี่ย
อืม
หนูดีจ๋า
เออ
ไปไหนคะคุณนายไปไหนคะ
แม่นะ มีต้องมีตัวเมียต้องหมดเท่าไรอ่ะ
โอ้ยไม่จ้องเหมือนพ่อเลยจ้องใหญ่ไหม จ้องใหญ่กับลูกโอ้ใหญ่ต้นหน้าหนูดีเลยต้นตัวหนูดีเลยโอ้ใหญ่ขนาดนั้นแท้
ถ้าลมไหลดิ
<laughs> พ่ออะไรนะ
ถ้าลมไหล
เออพัดลมใหญ่โอ้พัดลมใหญ่อ่ะ ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อนค่ะ
นี่ ยังไม่แก่
อย่างอยู่จ้ะ ส้มทำอะไรอยู่
แม่
เออ
สกำเงี้ยว
เยี่ยวใส่ไหน
เงี้ยวใส่เก้าอี้
เออเล่นเดสเตล
เก้าอี้ร้านก๋วยเตี๋ยวป้านะกะ
เออเรียกไหน
เนี่ยแต่ก็เออป้าใส่ถุงเนี่ยเลยไงเดี๋ยวปิ๊กเลย
ก๋วยเตี๋ยวไหน
เตี๋ยวจูโม
ยิ้มหวานกันลูกยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานเนี่ยยิ้มหวานเลยก็ ยิ้มหวานอี <laughs> ก็เลยก็
มันได้มันเหมือนน้ำปิ้งได้อ่ะ
เดี๋ยวน้องปิ้นเลยอ่ะ
ใหญ่อะ กล้องเลยสิหันดูกล้อง mini heart ยังไง
ก็ได้
mini heart อ่ะ โอเคสวยค่ะสวยค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
mini heart ยังไง
ยิ้มหวานก่อนลูกยิ้มหวานก่อน
อ่ะยืนถ่ายตรงนี้ค่ะ
หนึ่งหนึ่งสิบเจ็ดนาทีที่ฉันรอเธอ เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหนสิบเจ็ดนาทีที่ทรมานแค่อยากให้เธอรู้ความในใจ ต้องเก็บไว้เป็นเวลารอแต่เธอ อ่าไมโครโฟนนี่ อ้าวไมโครโฟน ที่จริง ฉันเอง จะสิ เอาร้องเพลง แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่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 งสิบเจ็ดนาทีที่ฉันรอเธอ เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหนสิบเจ็ดนาทีที่ทรมานแค่อยากให้เธอรู้ความในใจ ต้องเก็บไว้
ถอยห่างไปนิด อีกนิดนะและห่างอีกสักนิด อีกนิดนะและถอยห่างไปนิด อีกนิดนะและห่างอีกสักนิด อีกนิดนะและ
P
P
No
No
K
T
O
O
Pinocchio.
B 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 B
P
P
No
No
K
T
O
O
Pinocchio.
B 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 B
อ่ะหัวขึ้นอ่ะเหงื่อออกอ่ะเหงื่อออกเต็มได้อ่ะโอ้เหงื่อออกเลยว้ายหัวล้าน <laughs> หัวล้านเลยใครว้ายยิ้มหวานยิ้มหวานก่อน
ขอสีขาว
โอ้ยลูกสาวคุณแม่ อยากให้คุณแม่สวย โอ้ยทาทั้งหน้าเลยจ้า ทาไปทามาแรงซะงั้น อ่ะเขียนตาเข้าไป แม่ก็มีริ้วรอยมีแล้วมีอีก อยากให้แม่สวยแม่ เบาๆหน่อยนะคนดี โอ้ยแม่เจ็บนะกลัวแม่โกรธ โอ้แม่ซะหน่อย อ่ะ จบอีกนิดนึงโอ้
P
P
No
No
K
T
O
O
Pinocchio.
B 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 B
P
P
No
No
K
T
O
O
Pinocchio.
B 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 B.
เอาไปไว้ที่เดิมนะคะ ไว้เดิมดีๆลงเดี๋ยวแตก ตรงที่เตะไก่มาเนี่ย อ่ะ
ดูยายทำอะไรอ่ะ
ยายให้เซลฟี่อยู่มา ก็ยุงนะขนาดนี้ นี่ไปดูนู่นดูนู่นดูกระต่ายนู่นกระต่ายนู่นดูสิ ไหนกระต่ายไทยกระต่ายสินะส้มไทยโยกกระต่าย อ่ะยิ้มหวานหันหน้ามาสิ ยิ้มหวานหน่อยนั่งลงยิ้มหวานหน่อยค่ะ โอ้โห สวยสุดในสามโลก
ไหน
ถึงบรรยากาศดี
ดีกะ
เอ อยู่ไหนอ่ะ มันต้องไปทางปุ้นเป็นแมงวันลูกไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้ไม่ให้
น้ำขยะน้ำขยะ
เออไม่เอาไม่เอาไป
เออมามามา ใหญ่อะ
ทำไมทำไมทำไม
อืม
รักเหรออะไร
ยังไม่เลยไม่ได้สั่งอันแล้วอันนี้ให้ใหญ่ให้ อันนี้นี่จะมาแล้วนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วปุ่น มาแล้วหันหลังหันหลังไม่ไม่มาแล้วเก็บเก็บเก็บ
น้ำส้มหือน้ำส้มหือคืน
ไม่ใหญ่ เออ เอา
ดีมันต้องดีมันต้องคืน
เออเอาขากางเกงขึ้นเอาเราเราเก็บไปไม้เนี่ยอ่ะอ่ะไปไปไปโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เกงนี้สั้นแล้ว ยิ้มหวานหน่อย
ไปก่อนไปก่อน
อ่ะใจยายยิ้มหวานยายยิ้มหวานอ่ะหนึ่งสองยิ้มหวานหน่อยค่ะ
เออตั้งเลย
ยายถ่ายรูปยายถ่ายรูป
ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย
มีแล้วเข้ากู
โอ้
เล่นงานมันโดนมาเล่นงานเสีย
ยายอ่ะ นั่นโอ้
โอ้อยู่ด
ยี
โอ้ยยุงแต่ว่า
หันหลัง ว่าจะได้เนี่ย
ป่าได้กินข้าวแล้วก็เฮ้ยมัน
ปลากี่
มันขายเยอะเอ้ยเฮ้ย ขึ้นบนหิ้งเลย
ยุงขนาด ใครทำร้ายดี
มาให้ดีเอาบอกเป็นนะได้ตกเนอะไปส่ง
เป็นยังอย่าไปเปียวว่าปล่อยเลย
ว้าย
เนี่ยลมลงไป ไปมันไปมันไปมัน เออไปมัน อ่ะ ไปมันไปมาเล่นมาเหมียงเล่น เดี๋ยวไปล้างเดี๋ยวแม่ไปไปล้างน้ำเกาะน้ำเกลือน้ำน้ำปลา
ลุงลังอ่ะ
ยี่เขารถไถป่ะลูก
แม่ไหนอ่ะไม่ใครไหน
รถไถนี่ไง จะล่างไหนคะบ๊ายบายหน่อย ยิ้มหวานไงคะยิ้มหวานไงคะ บ๊ายบายทำงี้ต่อ <laughs>
ไม่ไป
เอาเลยไปเลยไปเลยไปน้ำเลย
ไป
เออเล่นเลย
แม่น้ำไหนอ่ะ
น้ำไหลอ่ะ มาเล่นเลยยิ้มหวานกันยิ้มหวาน
คนนั้นเป็นยังไง
ต่อแป๊บหนึ่งนะ
จะไปไหม
โอเค
ก็เสียนี่ไป
รุ่นนี้ไปเหรอ
อืม เสียตัวใหญ่
หนูดีเป็นลูกใคร
เป็นค่ะ
ลูกพ่อกะ เป็นลูกใคร
เป็นที่แม่
โอเค โอเค
เป็นที่พ่อ
เอาลูกพ่อกะ
เป็นที่พ่อ
เป็นลูกไผ่
เป็นที่พ่อ
ลูกพ่อมแล้วกะ ไผ่
เป็นที่พ่อ
เป็นลูกพ่อกะ เป็นลูก เป็นลูกไข่
เป็นพ่อ
เป็นลูกพ่อกะ
เป็นแม่
โอเคเป็นลูกแม่โอเคชื่อแฮน
เป็นพ่อ
โอ้ลูกพ่อกะ เป็นลูกไข่
เป็นพ่อ
ลูกพ่อหยัง หนูดีเป็นลูกใคร
เป็นพ่อ
เป็นลูกพ่อเหรอ
เออเปลี่ยนใหม่กันไปว่า
ดีอยากดีอยากกอดดีอยากกอดเล่นเกมอะไร อาชีพมาเนี่ยท่าเหมือนหนูดีเนาะหนูดีเนี่ยท่าเหมือนพี่นะ ถ้าบอกไปเอาหาบ้านหนูดีบ้างพี่
เออ
บอกไปเอาบ้านหนูดีบ้าง
โอ้เย็นแต่ตัวเขาเย็นกันก็
น้ำอุ่นน้ำอุ่น
โอ้ย
ดีดีดีไปแกล้งชี้
เนี่ย
ดีบ้านเปียกหมดแล้ว
ดีไม่เอาลูกไม่เอาสวัสดีค่ะยายก่อนสวัสดีค่ะยายแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครับลูก
สวัสดีค่ะย่าก่อน ดำน้ำค่ะดำน้ำเก่งมีคนดำน้ำเก่งก่อน
ชี้ล่าจะดำน้ำเก่งเนี่ย
ดีดำน้ำได้กับลูก
ดีห้ามอมน้ำนะลูก จะจมน้ำแล้วพี่จะจมน้ำแล้ว ช่วยพี่ด้วยหนูดีช่วยพี่พี่ชาด้วย ช่วยพี่ด้วย ชี้ไปแกล้งน้องชี้ปล่อยน้องปล่อยน้อง อาช่วยพี่ด้วยชี้ช่วยหนูดีด้วย ชี้ช่วยหนูดีด้วยหนูดีจะจมแล้ว
คนที่ฉันน่าจังเลยจ้ะ
อะไรนะลูก
คนที่จะเป๊ะหมดเลยอ่ะ
พี่ชาเปียกหมดเลย นั่งก่อน หนาวเหรอ อ่ะไปเล่นต่อ อ่ะเขาหยุดแล้วเล่นต่อ
ที่ไหนฮะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังพี่ด้วยนะลูก ระวังพี่ ดีดีไม่แกล้งพี่นะคะ
มาของ
ไม่ต้องมัดให้พี่ พี่มัดสวยแล้ว
น่ากดยังไง
อ่ะค่ะ
อืม
ดูยังไง
อืม อืม
เขาไม่อยากดูตุนอ่ะ
อ่ะดูตูนอ่ะกินอีกกินอีกกินอีกอ่ะกินอีกคำอ่ะกินไข่ด้วยกินไข่ด้วยช่วยท่านผู้ชมกินไข่ด้วยค่ะ
คนอ่ะ
ไม่ร้อนไม่ร้อนไข่ ตัวเองอ่ะเอาจิบเลยเอามือเอาไม่ร้อนจิบเอามือหยิบเลย อ้ามอร่อยไหมอร่อย <laughs>
แม่ใส่ช่วยอ่ะ
ใส่ซอสได้เลยค่ะ
ใส่ช่วยน้อยใส่ช่วยใจ
ใส่ซอสนะ
น้ำมีน้ำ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 
อืม อืม มาเขาเล่นโชว์ให้ผู้ชมสิ
แม่กินฉีหนูดี กินไข่เป็นหนึ่งนะกินข้าวเป็นหนึ่งนะ
อ่า
ข้าวเช็ด
อืม
เดี๋ยวดีกินข้าวเป็นหนึ่งนะ
อ่ะค่ะแต่ดีกินข้าวแป๊บนึงนะอ๋ออร่อยค่ะ ไปดีกินผักด้วยอะไรคะ
อืมดีนั่งก่อนนะ
จ้า อ่ะ อ่าผู้ชมดีกินข้าวแล้วค่ะดีกินข้าวท่านผู้ชม
ไม่อยากดูตุนอ่ะ
กินการ์ตูนไง
ยี่ยี่ไป โอ้เก่งจังเลยแลบลิ้นหน่อย โอเคบ้วนปากเลย หอมแล้ว วีจะไปซื้ออะไร
สวัสดีค่ะ
ซื้อขนมป้า
อืม
สวัสดีค่ะดีไปไหนคะบอกท่านผู้ชมสิ
ซื้อขนมเหรอคะ
สวัสดีค่ะ
ดีไปไหนนะ
ข้าวชื่ออะไรไหน
ซื้อเยลลี่เหรอคะ แล้วซื้ออะไรอีก
ชื่อขนม
ซื้อวิตามินซีเม็ดไหม
เจ นะชื่อเพียงพูดด้วยนะ
โอเค เราไปดูของเล่นเฉยๆนะ เราไม่ซื้อเนาะ
ไม่ซื้อแล้วลูกของเล่นเยอะแล้ว
โอเคไหม
คนเชื่ออยู่อ่ะ
ฮะ
ทำไมช่วยหน่อย
พ่อจะพาหนูดีไปดูของเล่นไม่ได้ซื้อนะครับ เอาให้น้องคนอื่นได้เล่นของเล่นบ้าง
เดี๋ยวน้องไม่ได้มีของเล่นใช้นะ
เพราะหนูดีของเล่นเยอะแล้วที่บ้าน น้องคนอื่นยังไม่ได้
ดีแต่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  เอ๊ะ คุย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 ดีไข่ดีไข่
หน้าเหมือนนะ ไปเนี่ย หมูฮูจัก นี่เหมือนณเดชน์เลย มันหน้าเหมือนไผ่ไงเนี่ยหน้าเหมือนดาราหลายๆคนรวมกันอะ
ทำอะไรนะ มา
อืมฮักกันอี โอ้โหนี่จุ๊บจุ๊บพี่หมูกันพี่หมูเนี้ย โอ้กอดกันแย่โอ้ฮักกันแย่เนาะฮักพี่หมูกัน
นะ
โอ้ฮักพี่หมู
อืม
เอา
ก็ดิ ทีนี้ไม่มาหมด งานก็ยังมาหมด
เอาดีจัดการ จัดการพ่อ
งานก็ยังมาหมด
ดีตกแล้ว
ไม่มาหมดเลยอะไรอื่นงานก็
เอามา เอามาเร็ว อ๋อ นอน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  โอ๊ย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  เอา เอา เอาเอา เอาเอา เอา เอาแล้ว อึบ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 
พอแล้วเรื่องอ่าง ไปไกลด้วย
อืม ดีจะแกงหยัง
มีเสียงไทยอ่ะ
แกงผักปัง
ดีนี่
ผักปัง
นี่
แมลงนี่ดีจะแกงผักให้ไข่กิน
นี่คือโรงเรียนจีน
แกงเอ้ยดูดิกินคนเดียวกันให้แม่กินก่อน
จีน
น้องปอกินก่อน น้าจมกินก่อน
เออ
ให้น้าจมกินก่อนค่ะ ชมกินได้ก่อนค่ะ ให้ยายกินก่อนค่ะโอ้ยเก่งลำๆนะคะ
ลาลาลาจีน
เจ้า
ลาจีนตาเฮ
มากินก็เออดีเด็ดพักอยู่ เด็ดดีๆกันเอาก้านมันออกเอาก้านมันออก เอาแต่ใบเอาแต่ใบตรงนี้เนี่ยนะนะเนี่ยเอาแต่นี้เอาแต่อันนี้เอาก้านออก เออเนี่ย อืม อุ้ย <laughs> ค่อยๆดึง เออเนี่ย เออเนี่ย เอาก้านไว้นี่ เอาก้านไว้นี่อ่าเอาอันใหม่ต่อ อันใหม่ต่อเอาก้านทิ้ง โอเค เด็ด โอ้เอากำน้อยแก เอากำน้อย เอากำละอัน เอาทีละอัน เอาทีเออ
อัน
เอาทีละน้อย
นี่
เออ
โอ้ฮะเป็นหนังสือแต่สื่อฮะ แต่งหน้ามีอารมณ์พ่องอะ มีอารมณ์ร่วมเลย ม่วนกันนะ
ปล่อยไปนะปล่อยไปนู่นนะโอเคไหม นี่ไง
ดีมันชอบอันดูวิดีโอตอนที่มันแบบ ไปเที่ยวอยากปิ๊กมาเดี๋ยวมาเล่าให้ยายมันฟัง
น้องหน่อย ปล่อยแล้วนะ เอ๊ะปล่อยไปแล้วนะ
ไม่ปล่อย ลงไปเลย ไหลลงไปนู่นเลย
ตอนนู้นตอนนู้น
ยิ้มอมยิ้มอย่ามากลัวเลยลูก
ตอน